สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ รายการดีๆนะครับ ที่จะนำสาระน่ารู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับคดีปกครองและศาลปกครองนะครับ มาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ เราก็มีเรื่องราวสาระน่ารู้ต่างๆนะครับ มาฝากคุณผู้ฟังที่กับผมได้คัดสรรแล้วนะครับว่าคุณผู้ฟังฟังแล้วนะครับ ต้องเพลิดเพลินไปกับรายการของพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ และในวันนี้นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ผู้ทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ พี่ต้นตาลครับนายเทียรพงศ์บุญทองนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็มีนะครับพี่พนักงานคดีปกครองนะครับ เช่นเคยนะครับ มาร่วมให้ความรู้กับพวกเรานะครับ และก็มานั่งพูดคุยกับผมนะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีผอ.พงษ์วุฒิก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายพงษ์วุฒิธงทองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครอง ศาลปกครองเพชรบุรี
ครับผมในวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้ารายการนะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับท่านผอ.พงษ์วุฒิแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวสาระน่ารู้ที่ผอ.นำมาฝากพวกเราในวันนี้นะครับกับผมเนี่ยฟังแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อคุณผู้ฟังนะครับ ทั้งมีคดีข้อพิพาทอยู่ที่ศาลปกครองเอง และยังไม่มีคดีข้อพิพาทนะครับ ก็ถือเป็นความรู้ใหม่นะครับ ที่จะนำมามอบมากับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเป็นเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราให้ผอ.พงษ์วุฒินะครับได้เล่าถึงที่มาที่ไปนะครับ และก็อธิบายให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ว่าการไกล่เกลี่ยในคดีปกครองเนี่ยเป็นมาอย่างไรครับครับเชิญครับผอ.ครับ
ครับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองครับเดิมตั้งแต่เปิดศาลปกครองมา
ครับ
ครับศาลปกครองยังไม่มีอำนาจไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองต่อมาถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะประมาณสักปี
ครับผม
2562 เนี่ยก็มีการแก้กฎหมาย
ครับ อืม
ให้ศาลปกครองมีอำนาจไกล่เกลี่ยในคดีปกครอง
ครับ
ข้อพิพาทในคดีปกครอง
แสดงว่าเราเพิ่งเริ่มไกล่เกลี่ยกันมาแค่4 ปีเองใช่ไหมครับผอ.
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งนะครับในคดีปกครองที่เปิดโอกาสและส่งเสริมให้คู่กรณีมีทางเลือกในการระงับข้อพิพาททางปกครองได้อีกทางหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับการไกล่เกลี่ยคดีปกครองเนี่ยได้กำหนดวิธีการและขั้นตอนในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไว้ นะครับ
อืมครับแสดงว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการไกล่เกลี่ยให้คดีเนี่ยจบได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็คดีข้อพิพาทในคดีปกครองเนี่ย ได้รับการพิพากษาอย่างรวดเร็วไปอีกช่องทางหนึ่งใช่ไหมครับผอ.อันนี้นี่เป็นช่องทางที่ถ้าเกิดมีการไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยบังคับว่าจะต้องเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยหรือเปล่าครับหรือว่าสามารถเลือกได้ที่ว่าเราฝ่ายผู้ฟ้องและก็ฝ่ายผู้ถูกฟ้องเนี่ยจะไม่เข้าร่วมครับ
ใช่ การไกล่เกลี่ยเนี่ยนับแต่วันที่ ที่คู่กรณียื่นคำฟ้องเนี่ยมีผู้ฟ้องฟ้องคดีเข้ามาเนี่ยคู่กรณีสามารถที่จะยื่นขอต่อศาลขอให้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ครับ ครับ ครับ
นะครับโดยจะ คู่กรณีคนหนึ่งหรือผู้ฟ้องคดีหรือผู้ถูกฟ้องคดีอาจยื่นคำขอเข้ามาในฉบับเดียวกันก็ได้ว่าจะขอไกล่เกลี่ย
อืม
นะครับ
และอย่างนี้มันมีขั้นตอนในการยื่นยังไงครับผอ
ครับพอเริ่มฟ้องเข้ามาใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าคู่กรณีประสงค์จะยื่นคำขอไกล่เกลี่ย
ครับ
ก็ยื่นคำขอต่อศาลนะครับแต่ต้องเป็นคดีที่กฎหมายให้อำนาจให้ไกล่เกลี่ยได้
ครับ
นะครับ
แล้วคดีไหนบ้างครับผอที่สามารถไกล่เกลี่ยได้และไกล่เกลี่ยไม่ได้ครับเพราะว่าฟังแล้วไม่น่าจะมีทุกคดีนะครับที่สามารถไกล่เกลี่ยได้ใช่ไหมครับ
คือคดีที่อยู่ในอำนาจศาลปกครองเนี่ย
ครับ
ก็จะมีคดีประมาณ6ประเภท
ครับผม
นะครับ6ประเภทแต่คดีที่ศาลปกครองมีอำนาจไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะต้องเป็นคดีที่เกี่ยวกับคดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ
ครับ
หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรหรือคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่น ของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
หรือเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง ครับณเวลานี้ยังมีประเภทคดีประมาณ3ประเภทที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับและศาลมีอำนาจที่จะไกล่เกลี่ย
ครับ อืมครับผมและในส่วนของคดีไหนบ้างครับที่ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ครับ
ครับ จะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
อันนี้ ที่เป็นข้อพิพาทหนึ่งที่กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจนะครับแต่ก็ยังมีข้อห้ามอีกนะครับมีข้อห้ามอีกว่า
ครับ อืมครับ
ข้อพิพาทในกรณีที่มีลักษณะต่อไปนี้
ครับ
ก็กฎหมายห้ามไม่ให้ไกล่เกลี่ย
ครับ
เช่นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่เป็นการฝ่าฝืนหรือต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย
ครับ
2. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ครับ
3. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่มีผลกระทบต่อฐานะของบุคคลหรือมีผลกระทบในทางเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะ 4. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่มีผลกระทบร้ายแรงต่อการบังคับใช้กฎหมาย 5. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่อยู่นอกเหนือสิทธิอำนาจหน้าที่หรือความสามารถของคู่กรณี 6. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่เกี่ยวกับคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทตามมาตรา 11 วงเล็บ
ครับ
1 7. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทที่กฎหมายกำหนด ให้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองสูงสุด 8 การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่มีลักษณะอื่นตามที่กำหนดในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ก็ข้อพิพาทที่มีลักษณะที่เป็นข้อห้ามก็มีประมาณนี้ครับ
ครับผมทีนี้ผมและคุณผู้ฟังเนี่ยก็ได้ฟังแล้วนะครับว่าคดีไหนเนี่ยเป็นคดีสามารถไกล่เกลี่ยได้และไกล่เกลี่ยไม่ได้นะครับทีนี้นะครับผมก็สงสัยเล็กน้อยครับท่านผอครับอย่างกรณีที่กับผมเนี่ยมีข้อพิพาทอยู่ในคดีปกครองแล้วเนี่ยครับแล้วมีระยะเวลาไหมครับว่าสามารถจะยื่นไกล่เกลี่ยได้ตอนไหนหรือต้องยื่นเมื่อใดเนี่ยครับผอ
นับแต่เวลายื่นคำฟ้องใช่ไหมคู่กรณีสามารถที่ยื่นขอไกล่เกลี่ยได้เลย
ครับผม อืมได้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ จนถึงวันกำหนดวันที่สุดการแสวงหาข้อจริง นะครับ
อืมอย่างนี้เรียกว่าเกือบจะตลอดเวลาเลยไหมครับ
ครับ
ครับที่สามารถจะยื่นไกล่เกลี่ยได้
ก็ถึงกำหนดวันที่สุดแสวงหาข้อจริง
ครับแสดงว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยทั้งผู้ฟ้องและคู่กรณีเนี่ยตกลงกันได้หรือว่ายอมความกันได้เนี่ยก็สามารถมายื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยต่อศาลได้เลย
ครับก็คือคู่กรณีก็สามารถที่จะยื่นด้วยตัวเองผู้ฟ้องอาจจะยื่นด้วยตัวเองหรือร่วมกับผู้ถูกฟ้อง
ครับ อืมครับ
ยื่นคำขอไกล่เกลี่ยโดยมีอาจจะแนบข้อตกลง
อ๋อ
เข้ามาในตัวคำร้องนั้นเลยก็ได้
ครับว่า
ครับ
ยินยอมที่จะไกล่เกลี่ยทั้งคู่เลย
ครับ
และนอกจากที่ผู้ฟ้องและผู้ถูกฟ้อง ยื่นขอไกล่เกลี่ยอย่างเนี้ยเรามีกรณีอื่นที่จะเกิดการไกล่เกลี่ยได้อีกไหมครับผอ
ถ้าศาลเห็นนะครับ
ครับ
ศาลก็สามารถเห็นเองได้ว่าคดีนี้น่าจะไกล่เกลี่ย แล้วก็ได้แจ้งคู่กรณีแล้วคู่กรณีประสงค์จะไกล่เกลี่ย
ครับผม
นี่ก็สามารถที่จะศาลก็สามารถเห็นเองแล้วก็ไปใช้หลักเกณฑ์ที่ผมพูดมาว่าคู่กรณีก็อาจจะแจ้งให้คู่กรณียื่นคำขอเข้ามานะครับ
ครับผมครับและอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมนะครับหรือว่าประชาชนท่านใดเนี่ยมีข้อพิพาทกันอย่างเงี้ยครับและสามารถเข้ามาไกล่เกลี่ยที่ศาลโดยที่ไม่ต้องมายื่นฟ้องคดีที่ศาลอย่างนี้ได้ไหมครับผอ
ครับ คือ โดยกฎหมายจริงๆอ่ะคือจะต้องมีการฟ้องคดีต่อศาล
ครับ
ปกครองก่อน
ครับ
ครับแล้วนับแต่วันยื่นคำฟ้องเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าคู่กรณี ผู้ฟ้องหรือผู้ถูกฟ้องเนี่ยประสงค์จะไกล่เกลี่ย จึงยื่นคำร้องต่อศาล ส่วนถ้าประชาชนทั่วๆไปเห็นว่ามีข้อพิพาทอื่นๆใช่ไหม
ครับ ครับ
จะเป็นคดีปกครองหรือไม่คดีปกครองเนี่ยใช่ไหมฮะ ก่อนที่จะฟ้องเนี่ย ก็ตอนนี้กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจที่จะประชาชนจะมายื่นขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้
ครับ อืม อืมครับผมก็ต้องไปดำเนินการขั้นตอนอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมาฟ้องที่ศาลปกครองถึงจะขอไกล่เกลี่ยใช่ไหมครับ
นะครับ แต่ในกรณีไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะมีหน่วยงาน
อ่าใช่ครับ
อื่นที่เขาอาจจะไปยื่นคำร้องแล้วเขาอาจจะมีเชิญไปไกล่เกลี่ยได้
อื่นครับ อืมครับ
ก่อนโดยที่ไม่ต้องมาฟ้องคดีต่อศาลก็ได้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบตัวนี้อยู่ก็ได้นะครับ
ครับผมและหลังจากที่คู่กรณีเนี่ยหรือว่าผู้ฟ้องและผู้ถูกฟ้องเองเนี่ยมาไกล่เกลี่ยกันแล้วอย่างนี้ยครับและตกลงกันแล้วว่าฉันเอาแบบนี้ฉันเอาแบบนี้เนี่ยแล้วศาลเนี่ยยังจะมีการพิพากษาต่อไปอีกไหมครับหรือว่าจะพิพากษาอย่างไรครับผอ
คือกรณีที่ยื่นไกล่เกลี่ยมาแล้วถ้าตกลงกันได้
ครับ
ครับ แล้วศาลเห็นว่ามันไม่มีข้อห้าม
อืมครับ
นะครับศาลก็พิพากษา ตามยอม
อืมครับ
ครับตามสัญญาประนีประนอมที่ตกลงกัน
ครับ
แต่ถ้าเข้าข้อห้ามของกฎหมาย
ครับ
ศาลก็อาจจะไม่ได้พิพากษาตามสัญญาประนีประนอมนั้น
อืมครับแสดงว่าถ้าในกรณีที่ตกลงกันไม่ได้ไกล่เกลี่ยไม่ได้ศาลก็จะพิพากษาต่อไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็คือ ถ้าตกลงกันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมศาลก็ดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไป
อื
นะครับดำเนินต่อไปก็โดยพิจารณาไปตามกระบวนพิจารณาของศาล
ม ครับ
นะครับบางครั้งอาจจะตกลงกันได้บางข้อก็ได้
อืมครับ
บางข้อก็ได้แต่มันไม่ทำให้ คดีระงับใช่ไหม
ครับ
ศาลก็รอข้อที่ตกลงกันได้เนี่ย
ครับ อืมครับ
แล้วรอไป พิพากษาพร้อมกับ ข้อพิพาทที่ยังตกลงกันไม่ได้
ครับ
นะครับ
แสดงว่ามันมีความยืดหยุ่นมากเลยนะครับผอการไกล่เกลี่ยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะตกลงทั้งหมดของข้อพิพาทไม่ได้แต่ถ้าตกลงได้บางข้อเนี่ยมันก็ถือว่าทำให้การดำเนินการพิจารณาคดีเนี่ยง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ
ก็ทำให้ประเด็นการพิจารณาของศาลเนี่ยสมมุติที่ตกลงกันได้บางข้อเนี่ย
ครับ
ก็ประเด็นที่ตกลงกันได้ศาล ก็ไม่ต้องมาพิจารณาก็พิจารณาประเด็นที่เหลือที่ตกลงกันไม่ได้
ไม่ต้องอาครับ อืม ครับผม
มันก็ทำให้การพิจารณา รวดเร็วขึ้น
ครับ
นะครับ
และอย่างในระหว่างการไกล่เกลี่ยกันนะครับมันมีบรรยากาศในการไกล่เกลี่ยอะไรยังไงครับต้องไปนั่งในห้องนั่งพิจารณาคดีอะไรอย่างนี้ไหมครับ อันนี้ผมถามแทนบางท่านนะครับว่าอาจจะว่าการไกล่เกลี่ยเข้าไปแล้วจะรู้สึกกดดันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับผอ
คือการไกล่เกลี่ยของศาลปกครองเนี่ยศาลปกครองจะจัดห้องไกล่เกลี่ยไว้ไม่ใช่ห้องพิจารณา
อืมครับตัดแยกไว้ต่างหากเลยใช่ไหมครับ
เพื่อให้ ความเป็นกันเองเพื่อให้ความสะดวกดูแล้วมีการพูดคุยกันแล้วก็เป็นเรื่องมิตรไมตรี
อืมครับ
มันดูสบายๆมากกว่าการพิจารณาที่ห้องพิจารณา
อืมก็เหมือนนั่งคุยกันแล้วตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับโดยมีท่านตุลาการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ไกล่เกลี่ย
ครับผมก็แสดงว่าในห้องการไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะมีตุลาการหนึ่งท่านและก็มีคู่กรณีแค่นั้นใช่ไหมครับ
โดยหลักก็เป็นอย่างนั้นครับ
อืมครับนี่ก็เป็นข้อความรู้หรือว่าสาระน่ารู้ในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองที่ท่านผอได้นำมาฝากคุณฟังกันในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวช่วงหลังนะครับเราก็จะมีสาระน่ารู้อะไรอีกเดี๋ยวคุณผู้ฟังรอติดตามกันช่วงหน้าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสำนักงาน ศาลปกครองเพชรบุรี ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับในวันนี้นะครับผมนะครับและท่านผอ.นะครับก็ได้นำสาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในช่วงแรกนะครับท่านผอ.นะครับก็ได้อธิบายนะครับและที่มาที่ไปและก็คดีไหนบ้างที่สามารถไกล่เกลี่ยได้และไกล่เกลี่ยไม่ได้ให้กับผมและคุณผู้ฟังได้ฟังกันไปแล้วนะครับผมว่าคุณผู้ฟังก็น่าจะเข้าใจการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองขึ้นบ้างแล้วนะครับและเมื่อพูดถึงการไกล่เกลี่ยคดีปกครองนะครับผมว่าคุณผู้ฟังเองเนี่ยก็ต้องสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าศาลปกครองเพชรบุรีของเราเนี่ยมีคดีไหนที่ได้รับการไกล่เกลี่ยบ้างและมีการฟ้องคดีไหนที่มีการขอคำร้องเข้ามาให้มีการไกล่เกลี่ยบ้างเดี๋ยวเราได้ให้ผอ.ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าศาลปกครองเพชรบุรีของเราเนี่ยมีคดีไหนที่ไกล่เกลี่ยสำเร็จและไม่สำเร็จและมีคดีไหนยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยบ้างครับผอ.
ครับโดยที่ช่วงที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงข้อกฎหมายที่ให้อำนาจศาลปกครอง
ครับ
ว่าคดีประเภทอะไรที่คู่กรณีสามารถยื่นคำขอไกล่เกลี่ยได้
ครับ
นะครับ ก็ณปัจจุบันที่คู่กรณีหรือผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้องยื่นคำขอไกล่เกลี่ยเข้ามาเนี่ยที่จะพบเห็นได้มากที่ยื่นเข้ามาของศาลปกครองเพชรบุรีก็คือเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ ครับ
ละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร
ครับ
นะครับ ซึ่งกรณีที่ผมพูดไปเนี่ยศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยสามารถที่จะไกล่เกลี่ยสำเร็จ
ครับ
แล้วก็เป็นผลดีของคู่กรณี
ครับ
ที่ศาลได้พิพากษาตามสัญญาประนีประนอมที่คู่กรณีได้ตกลงกัน
ครับ
แล้วก็ได้มีคำบังคับที่คู่กรณีก็คือหน่วยงานทางปกครองได้ไปปฏิบัติตามข้อตกลงนี้มันก็ทำให้คดีได้พิพากษาไปตามเร็วแล้วก็คู่กรณีได้รับการเยียวยา
อืม ครับ อืมครับ
ได้ผลเร็วขึ้นนะครับเท่าที่เห็นมาในคดีที่ยื่นคำขอไกล่เกลี่ยที่ศาลปกครองเพชรบุรี
ครับผม อืมครับ
แต่มันก็ไม่ได้จำกัดว่าคดีที่พิพาทเกี่ยวกันเลยอย่างเดียวคดีที่เป็นคดีละเมิด
ครับ
นะครับคดีสัญญาทางปกครองก็สามารถยื่นคำขอไกล่เกลี่ยได้
ครับ
นะครับ
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับการละเลยใช่ไหมครับ
ที่สำเร็จไป
อืมที่สำเร็จไป
ที่ไกล่เกลี่ยสำเร็จไป
ครับแสดงว่าเราก็มีทั้งคดีที่ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จด้วยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ นะครับ ก็อาจจะเป็นคดีเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือสัญญาทางปกครองซึ่งมีอาจจะมีจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
อื มครับถ้าพูดถึงเรื่องเงินนี้น่าจะยากหน่อยใช่ไหมครับ
อาจจะ ตกลงกันไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่สำเร็จ
ครับผม ครับ
ยื่นเข้ามาครับแต่ก็มียื่นขอไกล่เกลี่ยเข้ามา
อืม ครับก็อย่างว่าครับเรื่องเงินถ้าผู้ฟ้องอาจจะต้องการเท่านี้แต่ผู้ถูกฟ้องอาจจะให้ไม่ได้ก็จบกันไม่ได้ใช่ไหมครับและอย่างนี้ถ้าเกิดว่าตกลงกันเสร็จในกรณีที่ตกลงการไกล่เกลี่ยกันได้อย่างเงี้ยครับแล้วอยู่อยากจะเปลี่ยนใจฉันไม่เอาแล้วข้อตกลงที่ไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยได้ไหมครับผอ
ก็โดยกฎหมายครับ
ครับ
คือห้ามมิให้อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้น ซึ่งพิพากษาตามการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในประเด็นแห่งคดีที่เสร็จสิ้นไปแล้ว
อืมครับ
นะครับ ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน นะครับเว้นแต่ในเหตุต่อไปนี้ถึงจะอุทธรณ์ได้
อ๋อแต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับก็มีข้อยกเว้น ให้อุทธรณ์ได้
ครับ
นะครับก็คือกรณีเมื่อมีข้อกล่าวอ้างว่าคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฉ้อฉล 2. เมื่อคำพิพากษานั้นถูกกล่าวอ้างว่าเป็นการละเมิดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ครับ
3. เมื่อคำพิพากษานั้นถูกกล่าวอ้างว่า มิได้เป็นไปตามข้อตกลงในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ก็ยังไม่ถือว่าห้ามซะเดียวใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดว่าเข้าข้อยกเว้นที่ผอ.พูดมาทั้ง3ข้อเนี่ยก็จะสามารถอุทธรณ์ได้ใช่ไหมครับผอ.
ถูกต้องแล้วครับ
และนี่ก็คือสาระน่ารู้นะครับที่ท่านผอ.ได้นำมาฝากกับผมและคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับฟังแล้วน่าจะเข้าใจการไกล่เกลี่ยกันมากยิ่งขึ้นนะครับและถ้าท่านใดนะครับมีข้อพิพาทอยู่ที่ศาลปกครองเพชรบุรีหรือว่าอยู่ที่ศาลอื่นๆเนี่ยก็สามารถเดินทางไปยื่นเรื่องขอไกล่เกลี่ยได้ด้วยตนเองเลยนะครับและสำหรับท่านใดที่ฟังแล้วนะครับยังไม่มีข้อพิพาทหรือยังไม่ได้ยื่นฟ้องที่ศาลปกครองและตัวเองเนี่ยกำลังเดือดร้อนและได้รับความไม่เป็นธรรมนะครับทุกท่านนะครับก็สามารถนะครับมาฟ้องคดีที่ศาลปกครองได้นะครับหากท่านใดนะครับมีภูมิลำเนาหรือว่ามีมูลคดีเกิดในเขตอำนาจของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับคุณผู้ฟังนะครับก็มีช่องทางนะครับ3ช่องทางด้วยกันนะครับในการมาฟ้องคดีที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับในช่องทางแรกนะครับคุณผู้ฟังสามารถเดินทางมาด้วยตนเองนะครับที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ 980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับหรือถ้าหากว่าท่านใดนะครับประสงค์จะยื่นฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับก็สามารถจ่าหน้าซองมาถึงศาลปกครองเพชรบุรีได้เช่นเดียวกันนะครับและในอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ถือว่าเป็นช่องทางใหม่เลยนะครับพอที่พวกเราได้พัฒนาและคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ฟังนะครับนั่นคือการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับหากท่านใดนะครับมีสมาร์ทโฟนมือถือหรือว่าแม้กระทั่ง PC หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปใน www.admincourt.go.th นะครับทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับก็จะมีเมนูในการฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์นะครับหากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยใช้งานไม่เป็นนะครับเราก็มีคู่มือให้ดาวน์โหลดเช่นกันนะครับทุกท่านนะครับสามารถติดตามขั้นตอนของคดีของทุกท่านนะครับที่เป็นข้อพิพาทได้ในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับในการฟ้องคดีที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับและหากทุกท่านนะครับมีข้อสงสัยใดๆนะครับที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับเกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับทุกท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 032 709 400 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 032 709 400 นะครับหากทุกท่านสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาในช่องทางต่างๆนะครับที่กับผมได้ประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับและในวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.พงษ์วุฒิมากนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมในรายการของพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับที่ให้โอกาสผมได้มาพูดคุยกับผู้รับฟังทางบ้านครับ
ครับและผมก็หวังว่าผอ.จะมาร่วมรายการกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับผมและผอ.นะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับในเวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็ว สำนักงาน ศาลปกครองเพชรบุรี